สวัสดีเย็นวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้พามาชม คอกวัว ทำ อันนี้คือทำสองวันนะครับ เริ่มทำเมื่อวานช่วงเช้า ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ พื้นที่ก็จะประมาณ ยี่สิบสี่ เมตรของ บริเวณคอกคือ ห้า ห้อง ห้องละสี่เมตร แล้วก็ยื่นออกข้างข้างละ เกือบสองเมตรแหละ เมตรเจ็ดสิบ แล้วก็ตัวนี้คือทำ <coughs> สองวัน เริ่มทำเมื่อวานตอนเช้า เริ่มตั้งแต่ตั้งเสา ก็ได้ประมาณนี้ คือได้ ขึ้นหลังคา มุงหลังคาเป็นเมทัลชีต ยาวหกเมตรห้าสิบ ยาวหกเมตรห้าสิบ แล้วก็ยื่นมาด้านหน้า ยี่สิบห้าเซน ด้านหลัง ยี่สิบห้าเซน แล้วก็เหล็กด้านในคือ หกเมตร ยื่นมาด้านหน้า เฉพาะเหล็กคือเมตรสี่สิบ ด้านหลังก็จะประมาณ สี่สิบเซน ส่วนรวมเมทัลชีตก็จะประมาณหกสิบเซน ก็จะแบบนี้หน้าด้านหน้าเสา สูงสามเมตร แล้วก็ด้านหลังคือสามเมตรห้าสิบ ตัวนี้ก็จะ ปล่อยโล่งด้านหลังคือแสงแดดช่วงบ่ายจะส่องเข้า จะทำให้พวกขี้วัวอะไร โดนแสงแดดเยอะขึ้น แต่ช่วงหน้าฝนก็อาจจะมีฝนเข้าบ้าง แต่ก็ฝนก็ไม่ได้ตกทั้งปีครับ ก็ตกเป็นบางเวลา แล้วก็ <coughs> ตัวนี้คือรั้วเพิ่งตั้งวันนี้หลังจากที่มุงหลังคาเสร็จ อันนี้คือช่างทำ ช่างทำทั้งหมดสี่คน ก็ถือว่าเร็วพอสมควร เพราะว่าเราเตรียมเครื่องมือเตรียมอะไรไว้ ครบทุกอย่าง งานก็จะออกมาได้ประมาณนี้ เสาแต่ละต้นสูง สองเมตร คือเหล็กหนึ่งเส้นตัดได้สามท่อน แล้วก็วางห่างกันคือสองเมตร สองเมตร สองเมตร ด้านข้างก็ยาว สิบสองเมตร คือเหล็กสองเส้น มายาวมา จะประมาณสิบสองเมตร ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นซองบังคับ ในการ ปฏิบัติการในการฉีดยาฉีดอะไรก็จะติดตั้งด้านข้าง ในอนาคตคือตอนนี้ยังไม่ได้ทำ ก็พื้นที่ที่ได้ก็จะประมาณนี้ถือว่ากว้างพอสมควร ตอนนี้คือเสาด้านหลังก็จะ ห่างกันสองเมตร แล้วก็ด้านข้างฝั่งนู้นก็ห่างกันสองเมตร ทั้งหมดคือสองเมตร แล้วก็ยาวตรงนี้ก็จะประมาณสิบสองเมตรเท่ากัน ส่วนห้องก็จะไม่กั้น ส่วนรางอาหารตอนนี้คือทำไม่ได้ เพราะว่ารถปูนยังเข้าพื้นที่ไม่ได้ เพราะว่ากลัวติดลม น่าจะเป็นช่วง อีกสักหนึ่งเดือน น่าจะเป็นช่วงเกี่ยวข้าว ค่อยจะนำรถปูนเข้ามาบริเวณนี้ได้ ก็จะ น่าจะเข้าได้ประมาณสิ้นเดือนพฤศจิกาหรือกลางเดือนธันวา เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้คือฝนตก รถ ปูนไม่กล้าเข้ามา ก็จะทำราง <coughs> ยื่นออกมาฝั่งนี้ ประมาณ เก้าสิบเซน ยื่นออกมาด้านหน้า อิฐบล็อกก็ด้านในสามก้อน ด้านนอกสี่ก้อน หรือสองก้อนกับสามก้อนก็แล้วแต่ แล้วพื้นจะยกสูงขึ้นเฉพาะด้านหน้าประมาณเจ็ดเซน ยาวไปตลอดแนวยี่สิบ เมตร ส่วนด้านในก็ว่าจะไม่เทปูน เพราะว่าจะทำให้พวกขี้วัวพวกเยี่ยวอะไรซึมลงไปด้านล่างได้ คือถ้าเราเทพื้นปูนเราก็จัดการพวกขี้พวกอะไรดีๆ แต่ คือ ไม่มี <coughs> ยังไม่มีพนักงานทำตรงนั้นก็เราก็จะปล่อยให้มันแห้งตามธรรมชาติไปก่อน ได้มีโอกาสกลับมาทำก็จะเทปูนแล้วก็จัดการดีๆเคลียร์ขี้ทุกวัน ก็จะได้ประมาณนี้สำหรับคอกวัว การทำสองวันของช่างสี่คนช่างบ้านๆนี่แหละ ก็ว่าเร็วพอสมควร เพราะว่าการเตรียมอุปกรณ์เตรียมอะไรเราต้องพร้อม เตรียมเหล็กเตรียมอะไรให้พร้อม ในการทำ ก็จะได้ ประมาณนี้ ครับสำหรับการทำคอกวัว สองวันเริ่มเมื่อวาน แล้วก็วันนี้ ก็จะได้ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวมาอัปเดตกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ตอนเย็นครับ